สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องโค้ช Ten Family นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเรือเยี่ยมนะครับร้านนี้เลยนะครับปัญจรสเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมลูกชิ้นกันนะครับเมื่อกี้อินเสิร์ตไปแล้วเนาะ ไม้ใหญ่ๆโตๆนะครับ นุ่มอร่อยหวานนะครับ ต่อไปเป็นเกี๊ยวทอดนะ ดูดิ10 บาทได้เยอะมากนะครับ เกี๊ยวใหญ่ๆหนาๆประมาณนี้เลย มีความกรอบทอดมาดีนะ ต่อไปกากหมู มีกระเทียมโรยมาด้วย หอมอร่อยใช้ได้เลยครับ จานเดียวครับ อันนี้เป็นเส้นเล็กนะเป็นแบบ น้ำตกเป็นปกตินะครับ ไอเผ็ดกลางนะ นี่เส้นประมาณนี้เลยชิมเส้นนี้ก่อน เส้นมีความอร่อยใช้ได้ต่อไปหมู หมูต้มออกมาได้พอดี ใช่ ลูกชิ้น
ชิ้นหมู
ทำออกมาได้ดีนะครับเนื้อเนียนนุ่ม น้ำซุปมันทำให้เข้มข้นพอดีเผ็ดกำลังใช้ได้เลยครับ
กินเคี้ยวเล่นกินเคี้ยวเล่น
คือถ้าใครดูช่องเราเนี่ยมาเนี่ยตลอดที่ผ่านมาเนี่ย มันจะไม่เคยมีอะไรที่กินเพื่อสุขภาพเลยนะ มาวันเนี้ยผมจะพาทุกคนมา กินน้ำส้มคั้นแท้ 100% ตู้ร้านเขาก็ยังจะไปเปิดพี่เลนเปิดเนาะ <laughs> เนี่ยปกติอันนี้ใช่ไหมน้ำส้มเนี่ยที่เคยเห็นกันเนาะมินิเมตอันนี้ไม่แท้นะ เนี่ยหรือไม่บางคนก็จะชอบกินน้ำส้มอย่างเงี้ยแฟนต้าเนี่ยเห็นไหมมันไม่แท้
แต่เขาก็อ้างว่าแท้100%สงสัยเคสเครดิตต่อ
นี่ไงที่เราจะกิน
เขย่าหน่อย
น้ำส้มแท้ 100%
กระดก
อันนี้ขวดละเท่าไหร่นะกล้อง
25
25นะ ส้มแท้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวแท้ไม่ใช่เดี๋ยวให้ตากล้องชิมอ่ะ ตากล้องชิมเลย เราหลังจากที่เรากินของคาวเสร็จแล้วนะครับเราต้อง ยัดด้วยขนมหวานอันนี้เป็นขนมครกไส้มะพร้าวนะครับผมชอบมาก
กะทิหรือเปล่า
แป้งเนี่ยทำมาได้ดีมากไส้ อยากให้หวานอีกนิดนึงนะอาจจะจืดไปนิดนึงนะแต่โดยรวมว่าใช้ได้นะ ก็ได้กินกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังกลับนะครับก็จะมาให้ คะแนนร้านนี้นะครับ ผมสั่งเป็นเส้นหมี่น้ำตกไปนะครับรสชาติก็พอได้เลยนะครับผมรู้สึกว่า ต้องให้ประมาณสัก
อืม
เอาไปสัก5แจ๊บนะครับรู้สึกว่ารสชาติอร่อยหอมใช้ได้นะครับอาจจะนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้ได้นะครับ ลูกชิ้นผมให้ประมาณสัก4แจ๊บนะครับ รู้สึกว่าอาจจะลูกชิ้นอาจจะลูกใหญ่ไปนิดนึงนะครับแต่ใช้ได้นะครับโดยรวม
เกี๊ยว
ที่เหลือกับเกี๊ยวกับกากหมูก็ให้เท่ากันนะครับ
นมโคก
5แจ๊บนะครับรสชาติอร่อยใช้ได้
นมครก
นมครกผมให้ประมาณสัก4แจ๊บนะครับ
นี่กินโชว์
อาจจะ นิดนึงนะครับอาจจะจืดไปนิดนึงนะครับ ต่อไปก็น้ำส้มนะครับน้ำส้มผมให้6จับอันนี้แถมให้พิเศษนะครับ หวานอร่อยลงตัวใช้ได้เลยนะครับโดยรวมถือว่าดีเลยนะครับร้านนี้ ไปทานกันได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโค้ช Ten Family ถึง200 sub กันด้วยนะครับเจอกันครับ ร้านนี้เมื่อกี้มีหมูยอไหมผมชิมนะครับเดี๋ยวเราเริ่มชิมก่อนเลยนะครับ นุ่มอร่อยดีนะครับอันนี้มาจากนครพนมเลยนะครับเขาบอกในร้านเห็นอยู่